สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานไอเข้าไปในเมืองโกเทนเบิร์กนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะไอเข้ามาในเมืองนะคะ พี่ขุนขับรถมาส่งนะคะ แล้วพี่ขุนก็จะไปหาหมอฝังเข็มค่ะ ส่วนไออ่ะจะไปดูรองเท้านะคะ ทุกคน วันนี้จะฉายเดี่ยวเลยนะคะ ก็เลยเดินผ่านสวนดอกไม้เนี่ยค่ะ จะบอกว่าอากาศเย็นมากเลย ห้าองศา หลังฝนตกนะคะ เย็นมาก ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะพยายามเก็บ ภาพดอกไม้ไปฝากทุกคนนะคะ มันจะมีดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิอ่ะขึ้นมาแล้วนะคะ ตามหย่อมหญ้า เดี๋ยวอาจจะถ่ายให้ดูนะคะ
แอบเห็นน้องเป็ดอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนนอนหนาวอยู่หรือเปล่า คอหดเลย นี่ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย เอ้ยน้องเป็ดหนาวทุกคน
ตรงนี้คือดอกอะไร ดอกไม้ตัวนี้รู้สึกว่าตรงหลังบ้านเราก็มีนะ แต่หลังบ้านเราจะออกสีเหลืองมากกว่านี้ทุกคน เออสวยจัง
ตรงนี้เราเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาจะมีรั้วกั้นไว้อยู่ รั้วต้นไม้เนี่ยค่ะ ดอกไม้พวกนี้มันจะเกิดขึ้นมาทุกปีช่วงฤดูใบไม้ผลิ คือเขาปลูกไว้ตั้งแต่ นานแล้วค่ะ หน้าหนาวมันก็จะเหมือนมันแห้งเหี่ยวแล้วก็ตาย คล้ายๆมันตายนะคะ จะเหลือแต่รากเหลือแต่ตออะไรเงี้ย พอถึงฤดูใบไม้ ใบไม้ผลิอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเบ่งบานออกมา มันอัศจรรย์มากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวประมาณ ปลายเมษาเนี่ยดอกไม้ก็จะเยอะมากขึ้นนะคะ ปลายเมษาต้นพฤษภา อืม กลุ่มดอกสีม่วงๆน้ำเงินนะคะ สวย
คน เราจะหาซื้อดอกไม้ให้คุณย่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปงานวันเกิดคุณย่า แต่ว่า คุณย่าชอบดอกทิวลิปค่ะ นี่ กำนี้น่าจะราคา ร้อยยี่สิบเก้าโครนหรือเปล่า นี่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  เอาอันที่มันยังตูมๆอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงพรุ่งนี้มันก็จะบาน ผัด ผัดไทย แล้วก็ เฝอ
Do it now when I'm back in Gothenburg.